Use, yeah.
We don't use phones.
แปลว่าอะไรคะเนี่ย แปลว่าอะไรเนี่ย
เราไม่ใช้โทรศัพท์
โอเค
We don't use phones.
Wow, very good. เก่งมากเลย ฮะ ได้ดวงเดียวเหรอ โอเค Your name เอกเนาะ E from Thailand อยู่จังหวัดอะไรนะคะ คุณเอก
จังหวัดชลบุรีครับจังหวัดชลบุรี
อ๋อชลบุรี โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะมันหายไปไหนอะ คำพวกนี้ได้ไหมคะ เนี่ย เกี่ยวกับ
ได้บางคำได้บางคำ
ครอบครัว ได้บางคำเนาะ
Mom, Dad, baby, brother, grandfather, grandmother,
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
sister.
cousin เหรอคะ
Cousin ไม่เคยได้ยิน cousin แบบ
อ่านว่าคะเนาะ สระอะนะ ลูกพี่ลูกน้อง บางคนก็จะ บางคนใช้แทนคำว่าญาติก็ได้นะ
อ๋อ อ่าน cousin เหรอ
ญาติหรือลูกพี่ลูกน้องนะคะ How about uncle?
คือ
แปลว่า
Uncle
ลุง ลุงหรือน้าอาที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ น้าอาผู้ชายหรือลุง
Uncle แต่
โอเค
Aunt นะครับ
aunt
Aunt
aunt ค่ะ aunt
อัน
aunt ก็คือป้า ไม่งั้นก็น้าหรืออาที่เป็นผู้หญิง เข้าใจเนาะ ไม่ใช่ป้าหรือลุงอย่างเดียว แต่ว่าที่เป็นผู้หญิงอะที่เป็นพี่น้องของพ่อแม่กับ ถ้า uncle ก็ผู้ชายพี่น้องของพ่อแม่เนาะ โอเค เพชรคืออะไร เพชร
Pet pet ไม่รู้
สัตว์เลี้ยง mom เขียนได้สองแบบนะ mum หรือ mom เนาะ Grandmother ก็
Pet แปลว่าเลี้ยงเหรอ
pet pet แปลว่าเลี้ยงด้วย แปลว่าสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ grandmother หรือ granny ก็คือย่าหรือยายเนาะ grandfather ก็คือ ตาหรือปู่เนาะ โอเค การสะกดคำไม่เอามั้ง หรือว่าจะเอาด้วย สะกดได้อยู่แล้วมั้ง ฮะ ไม่อะ
อ๋อน่าได้อยู่
อ๋อได้เนาะ โอเค อันนี้มันเป็น ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อยู่ไหนแล้วเนี่ย สักครู่นะ งั้นเรามาไปต่อที่ไอ้นั่นนะA1 speaking นะคะ เราถึงไหนแล้วอ่ะ เราถึง
อันนั้นเป็น
อันนี้ หมด
ขายรองเท้า
อ๋อ ไปนั่นแล้วเหรอ โอ เค
At the shop ครับ At the shop
อ๋อ ทำยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไปตรงไหนเนี่ย speaking เหรอ อ๋อ ต้องไปที่ A2 ลืมไป พิมพ์ตรงนี้เอาได้ไหม A2 speaking at the shop อันนี้จบแล้วใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ทำแบบฝึกหัดอะไรจบหมดแล้วเนาะ ไม่แน่ใจ ถึงไหนแล้วอ่ะ
ครับ
หรอ ทำอันนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ reordering อันนี้อ่ะ อันนี้ทำแล้วเหรอ
เอา enter เอามา
อันนี้ยังไม่ได้ทำเนาะอ๋อทำแล้วเนาะ
น่าจะทำแล้วแต่ทำอีกรอบนะ
ทำแล้วเนาะ
ครับ ครับ
โอเค งั้นก็ เราดูอันนี้ไหม giving your opinion แปลว่าอะไร
ครับ
ให้ความการแสดงความคิดเห็นนะคะ
Giving
แสดงความคิดเห็นของคุณนะคะ โอเค
Opinion
แสดงความคิดเห็นของคุณ แสดงความคิดเห็นของเราอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันดับก็กดลิงก์ใหม่เลยเนาะ
ครับ
โอเค
Oh, hi Gemma. How's it going?
Hi Jack, have you just seen Tornado Express 2?
No. I saw Friends Forever with my sister.
Oh, <laughs> was it good?
No, not really. It was boring. But Molly liked it. She loves that kind of thing. What about Tornado Express? Was that good?
Yeah, it was brilliant. Really exciting. And the special effects were so good.
Sounds cool.
Yeah, I loved it.
I really want to see that film, Double Revenge. Have you heard of it?
Oh, yeah. With Jessica Foster. Oh, I can't stand her. She's so annoying.
Really? Do you think so? She was good in that film, Maximum Risk.
Oh, I haven't seen that one. Okay, maybe she's not that bad.
Well, maybe we should check out Double Revenge.